เฮ็ดหยังนี่
โอ้ย ปิ้งไส้ ตาเดซ่าซื้อไส้มา
โอ้
ไส้หยัง
ไส้งัวบ่ฮะ
ไส้หยังตาเดซ่า ไส้งัว
โอ้ ไส้งัวครับ
เอ้า คือพันงามแท้วะ มึงพันเอาเนี่ยเหรอ
แม่น
โอ้โห ฝีมือพ่อลี่ อ่อนตอนพี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงขนาด
ตัวใหญ่ๆ นี่จะแซ่บ
นี่เหรอ
เออ
กูสิกล้ากินบ่ คือเป็นตาแพงแท้ เดี๋ยวเข้าพี้เลย เข้าพี้เลย มาเบิ่งครับฝีมือ
เอาใส่หลายๆ แน่
เออ นี่นะ
แม่ เออ นั่นละ
สิหย่ำได้บ่ล่ะ
ได้ มาเจ๊ ใส่ ใส่
ใส่ครับ ใส่ โอ้ สิได้ไปเอาน้ำจักขวดอยู่เด้อ อย่าฟ้าวหนีเด้อ
สิมีหยังเลย ตอนกำลังเฮ็ดปลาอยู่
ปลาหยังเนี่ย
เอาสักนิดก่อนนี่
เออ ว่ามาใส่
นี่ครับ สุดแรก สุกแล้วแม่นบ่นี่
สุกแล้ว
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุดแรก
เออ สุกแล้วครับ จัดการ จัดการ
ตาเดซ่าใจฮ้อนขนาด โอ้ย เดี๋ยวให้เดบี้เอาไปย่าง
ว่าตัวละ 20,000 บ่ได้ใส่ได้ซ้ำนี่แม่ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ย ฮ้อนเด้อ ฮ้อน มันฮ้อน
โอ้ ใส่บักแง่เหลือซ้ำนี่ฮะ
เออ ว่าตัวละ 20,000
สมพอเขาว่าหำหดเนาะ
ว้าย
โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง
เอาลง เอาลง มันฮ้อน ใส่ มันจะเอาใส่หลายๆ ทีเดียวเลย มัน
เดบี้ อันนี้ปิ้งต่อ เดี๋ยวไอ้เสียดซอย
เอาใส่เบิดเลย มาเจ้นี่
อุ้ย จัดเลยอันนี้ตะลี่
จัดเลย จัดเลย พูดนั่งไกลๆ ก็มันจะโผล่ใส่ตา
ฮะ โป่งปะ เออ ฮ้อนขนาด
เอาซ้อนได้จิกเลย เอาซ้อนหันนะจิกฮะ
นี่แหละ นี่ องค์มาเด้อ มาหยิบ อู้ เขาเอิ้นหยังว่าหมากพร้าวอ่ะ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
ว้าย
ฮ้อนๆ คักๆ เนาะ
จัดเลย จัดเลย จัดเลย
นี่
จัดเลย จัดเลย
บี
บี
เฮ็ดน้ำจิ้ม โอ้
นี่ดิ
คักๆๆ
นี่ดิ น้ำจิ้ม
โอ้ คักๆๆๆ
ขาดอย่างเดียวสาวลาวบ่แม่นมาเสิร์ฟ
โอ้
มีสาวลาวเสิร์ฟเนี่ย โอ้ย
เอาก็ได้ครับ มือย่างก็พอย่างไปครับ ซอยก็ซอยไป โอ้ ยาวอีกแล้วมือนี่
เดวี่ขอเบอร์โทรสาวลาวเนี่ย
ลองชิมเลยเด้อ
จัดเลย จัดเลย
โอ้ย
โอ้ โดนๆ ได้กินเด้เมนูนี้
สุดยอด สุดยอด
ยอด
เอา
เดี๋ยว หยาบว่าซั่น
หยาบ
เอา ที่จริงอะ ย่างส่ำนี้นี่มันสิพอดีเด้ ถ้าสุกหลายมันสิหยาบแม่นแล้ว
นี่นะ นี่นะแอม
นี่เลยเนาะ
ใส่
อันนี้ตัวแซ่บ อันนี้ตัวแซ่บ ของแท้
เอาเลย หยิบเลย หยิบเลย
ของแท้
โอ้ แม่นความตาเดซ่าอีหลีครับ
ผมกินตลอดเลย
เสียกเลย เจี๊ยกเลย โอ้ย
ซิมไหม ซิมไหม ผู้ซอยซิมไหม
ซิม ซิม
เห็นแต่ไส้แบะเลยอะพี่น้องเอ้ย แบบนี้ฮะ
ไส้งัวน้อย ไส้งัวน้อย
อู้ คักคักคักโดลี่ เอามือกล้องมาซิม มือกล้องมาซิม หยิบหยิบเลย
ใส่หลายๆ
ใส่คนไหน
เฮ้ย
ใส่น้ำขัง
ซิมก่อนเด้อ
ใส่มันน่ะ
คำก่อน
สุกเลยฮะ อันนี้ออกครับ
นี่เหรอ โอ้ ฮ้อนๆ พี่น้อง
เออ
จะเป็นซัด